สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สวัสดีไปยังแฟนๆชาว YouTube สบายดีไปยังพี่น้องทางฝั่งลาวและกับฝั่งไทยสุผู้สุคน เมื่อสมองสุบอนนะครับเด้อ <laughs> เมื่อนี้ก็พบพ้อกับช่างโลดคือเก่าครับ พบกันเป็นประจำยามแลง อ่าที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาเมื่อนี้ ผมสิมีเรื่องแนวใดมาอ่านำเสนอให้พี่น้องแน่ติดตามชมกันเลยครับ โอ้มื้อนี้ก็ มาชมผลงานครับ สำหรับการเทซิงค์หรือว่าเทเคาน์เตอร์เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เทขัดมันหรือว่าขัดรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้แบบก็ยังบ่แกะเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อมื้อนี้ช่างโหลดบ่ได้มาทำงานครับ มื้อนี้หยุดครับพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็ พักผ่อนครับผม พักผ่อนแน่แล้วก็ รอให้ปูนมันเซ็ตโตแน่เนาะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ มื้ออื่นพุ่นละครับจังสิได้มาทำการ อ่าแกะแบบแล้วก็แต่งริมขอบปูน ให้สวยงามอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ ยังเป็นโครงแบบนี้อยู่ครับมื้ออื่นก็สิได้ทำการรื้อแกะออก แล้วก็ ป้ายปูนด้านขอบนี่ไหมครับพี่น้อง เออ
ยังไง
ขาใหญ่ทำอะไรเนี่ย เธอ เอา คือดูดดีแท้ ดูดอีหยังนั่น
หยุดยุกนม
เฮ้ ฮ่าฮ่า ขาใหญ่ครับ ขาใหญ่ประจำโคกหนองนาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห บ้า ขาใหญ่บ่ ขาใหญ่เด้นี่ โอ้ยเอ็ดอ่ำต่ำอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยเป็นตะยิกแท้ เพิ่นน่ะ <laughs> โอ้ย เอ้า บ้า ดูดอีหยังนั่น
หยุดยุกนม
<laughs> โอ้ดูดจุ๊บปลอมบ่ โอ้ย ลมสิบ่เข้าท้องบ่ <laughs> โอ้พุ่นน่ะขา โอ้ ปาดโถ อืมน่ะ อืม กล้ามเป็นมัดๆเลย
พอมันตกแล้วตกดินเมื่อกี้
โอ้ ว่า กล้ามเป็นมัดๆเลยบ่ บ่ ว่า เอลที่บ่ เอลที่น้อยบ่ <laughs> โอ้ยเอลที่น้อยเนาะ โอ้บ้า เอ้ย <laughs> เออแพงบ่น้องน่ะหวัดดีจ้า แพงบ่
แพ้
โอ้มีคนขอสิให้บ่
อืม
ผู้โลดขอให้อยู่บ่ โอ
อืม้
ให้โลด เอาเป็นหยังข้านเอาข้านอุ้มแท้ ให้โลดเนาะ
อืม
<laughs> เนาะ โอ้ยคุณน่ะ อันนี้อะไรหมกม่ำใช่ไหมเนี่ย
จิ้มแล้วกัน
<laughs> หมกหม่ำโอ้ยจะเอ็นน้องแบบนั้น <laughs> เอ็นน้องแบบนั้นไหมล่ะ
เฮ้ยน้องเขาลงให้น้องไหม
เดี๋ยวนะ
<laughs> มักเสยน่ะก็ได้ <laughs> เออเอ้ย เอ้ย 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 <laughs> เอ้ย เอ้ย โอ้ย
ทาลิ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 
โอ้ย
กินลิแล
คุณน่ะหมวบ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 อยู่เพิ่นดูด
่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
โอั
บ สวัสดีครับพี่น้อง
้
เบิดสุหม่องสุบ่อน
โอ้วันนี้มาพบเจอกันอีกวันครับ
ครับ
กับท่านสจชยันต์บ้านม่วง
ครับ
กับบรรยากาศยามแลงที่โคกหนองนาครับพี่น้องครับ
ครับ
ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศก็ฮ้อนอบอ้าวครับ
ครับ
โอ้ท่านสจไปจังไดมาจังไดน้อมื้อนี้เนาะไปธุระไสมาเนาะ
ก็ไปหลายหม้องอยู่ครับมื้อนี้ครับ
ไปไล่หม่องบ่โอ้ไปไสมาแน่เนาะ
ครับผมไปหลายหม้อง ก็ไปเยี่ยมพี่น้อง
โอ้ครับ
เยี่ยมพี่น้อง เยี่ยมหัวคะแนน
ครับโอ้ลงพื้นที่เนาะ
เยี่ยมผู้ยากไร้ลงพื้นที่
โอ้
ครับ ก็เลยยามมื้อแลงก็คือเป็นเวลานัดหมายกันไทเรา
ครับอืม
ถ้าหากมีโอกาสมีเวลาว่างก็คือมาพบพ้อกันอยู่โคกหนองนา
ครับ แม่นเนาะครับเนาะ
เป็นประจำแม่นบ่
แม่นครับ
คือเป็นศูนย์รวมก็บ่แม่นหม้องนี้
<laughs> ครับ
ถ้าหากว่าไปภารกิจต่างๆเรียบร้อยแล้วก็สิมา
อืม
พบพ้อกัน
ครับ
บางเทื่อก็กินข้าวกินน้ำซ้ำปลานำกันจั่งเมือแม่นบ่
เอาแม่นครับ
ถ้ามื้อใดบ่พร้อมมื้อใดบ่สะดวกมื้อใดมีภารกิจที่ต้องฟ้าวเมือกินข้าวนำครอบครัวก็
ครับ ครับ
แยกย้ายกันไป
อ๋อ
แต่มื้อนี้ก็ คือเก่าฮอดเวลาเก่า
ครับ
เราก็มาพ้อกัน
ครับ <laughs> โอ้โอ้ย้อนความเก่าความหลังเนาะท่านสจเนาะ
ครับผม ครับ
เฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดก็คือรู้จักกับบ่าวนิพนธ์คำตากา
โอ้ เรื่องมันยาวเดะครับ
เรื่องมันยาวบ่
ครับผม
โอ้เอา
ก่อนสิได้มาพ้อบ่าวนิพนธ์ คำตากล้านี่
ครับ
ผมนี่เคยไป เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
เอ้า แม่นบ่ครับผม
ครับผม
โอ้ ไปทำงานกรุงเทพนี่นะ
ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก่อน
โอ้ ครับ
อยู่บริษัทในเครือของ จี อี Capital ก็คือบางกอก Capital Venture
โอ้ เฮ็ดเกี่ยวกับหยังน้อครับบริษัทนี่
เป็นเกี่ยวกับไฟแนนซ์ครับเพราะว่าช่วงนั้น้
โอ
อ่าเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบนี่
ครับ
เอ่อสถาบันการเงินมันมันพังพินาศมันล่มสลาย
ครับ
แล้วทีนี้
การเงินเมืองไทยนี่เนาะ
บริษัทจีแม่นห้าสิบหกไฟแนนซ์นี่ล่มละลายเลย
โอ
บริษัท จีอี
้
Capital ก็เลยไปซื้อ กลส
ครับ
ซื้อเอาเอ่อสถาบันการเงินห้าสิบหกไฟแนนซ์ที่มันล่มสลายนี่
อืม
ซื้อมาไว้กองมาไว้แล้วจั่งมาทวงหนี้
ครับ โอ้
รถยนต์
ครับผม
ของพี่น้องประเทศไทยทั่วประเทศ
โอ้ เกี่ยวกับระบบไฟแนนซ์รถยนต์นี่เนาะ
โดย แม่นแม่นแม่นโดยโดยใช้บริษัทลูกก็คือบางกอกแคปิตอลเวนเจอร์
อืม อ๋อ ครับ
ผมก็เลยมีโอกาสได้ไปเฮ็ดงานอยู่กับไฟแนนซ์
ครับ
เป็นเวลาเกือบสิบปี
ป๊าดโถ
ครับ
เป็นสิบปีเลย
ครับ
โอ้ ตอนนั้นเฮ็ดงานเกี่ยว เกี่ยวกับตำแหน่งหยังเกาะครับ
ตอนนั้นเป็นเอ่อเป็น supervisor
Supervisor
ครับ
โอ
ซูเปอร์
้
มันสิมีอ่าสามระดับเนาะ
ครับ
Leader
ครับ
Supervisor Manager Manager นี่คือผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการสูงสุด
อื ม โอ้ ครับ
Leader นี่คือหัวหน้า Supervisor ก็สิใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย
โอ้ พิเศษขึ้นมาจักหน่อยเนาะ
ครับผม
อ๋อ
บัดนี้อ่าพออยู่ได้มาสักระยะหนึ่งเฮ็ดงานได้มาสักระยะหนึ่ง มันรู้สึกเกิดความเบื่อหน่ายชีวิตกรุงเทพ
ครับ
เป็นเจ้าชายในห้องแอร์
โอ
เฮ็ด้งานนี่ไปแต่เช้าเดะ
ครับ
ไปแต่เช้า ตื่นแต่ตีห้าไปฮอด
อื ม
สำนักงานก็หกโมงเจ็ดโมง
โอ้ ครับ
กลับจากเฮ็ดงานก็ประมาณหกโมงแลงไปฮอดบ้านก็ประมาณทุ่มหนึ่งจั่งซี้
อืม ครับ
มันสิเป็นวัฏจักรจั่งซี้โดยตลอด
ครับ โอ
แล้วก็ได้เว้าได้จาได้คุยโทรศัพท์ซุมื้อ
้ ครับ
เพราะว่ามันเป็นการคุยกับลูกค้าเดะ
โอ้ ครับ
บัดนี้มันเกิดความเบื่อหน่ายเกิดอยากละ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างมีได้เบิดเงินเดือนค่าตอบแทนนี่ก็ประมาณบางเดือนก็สี่หมื่นห้าหมื่นบางเดือนก็เป็นแสนกว่าบาทก็มี
โอ
รวมคอ้มมิชชันเรียบร้อย
ครับ โอ้ แสดงว่ารายได้บ่ บ่คงที่เนาะครับเนาะ
รายได้นี่รายได้นี่ก็คือ
บ่อยู่ตัวเนาะ
บ่อยู่ตัวแต่ว่ารายได้สูง
ครับ
แล้วแต่เราสิตามลูกค้าได้หลายได้น้อย
อืม ครับ โอ้เป็นซั้นเนาะ
ครับ แต่อย่างขั้นต่ำนี่อย่างขี้ๆนี่สี่หมื่นห้าหมื่น
โอ
ต่อเดือน
้ ณ สมัยนั้นก็ถือว่าหลายเติบเดะเนาะครับเนาะ
ครับ หลายเติบครับ เมื่อเมื่อปีนั้นหลายเติบ
ครับ อื
แล้วก็รถลามาสร้างโทรศัพท์
ม ครับ
โนเกียหกหนึ่งสามแปดตะกี้มันประมาณ สี่ห้าหมื่นต่อเครื่อง
โอ้ครับผมสมัยนั้นเนาะ
ครับ ก็เอามาเหน็บแอวย่างบู้สบายเลยล่ะอ่า
<laughs> โอ้
ส่วนใหญ่นี่บ่คนบ่ค่อยมีคนมีคนมีโทรศัพท์มีอย่างเก่งก็คือมีแพ็คลิง
ครับ
เหน็บแอวเท่านั้นล่ะ
โอ้สมัยนั้นเนาะ
คนที่สิเอาโทรศัพท์มาเหน็บแอวนี่หายาก
อื
นอกจากคนมีเงินเดือนสูงอีหลี
ม โอ้แสดงว่าสจก็
ผมติดหนึ่งแน่น
เติบหนึ่งอยู่ซั่นเนาะ
เพราะว่าเพราะว่ามีเงินค่าตอบแทนมีเงิน เงินเดือนเงินเดือนหลาย
ครับ
บ่แม่นเงินเดือนหลายไหม เงินเดือนบ่หลายเงินเดือนหมื่นกว่าบาทแต่ว่า
ครับ
คอมมิชชั่นมันสูง
โอ้
ครับ
อืมเป็นจั่งซี้นี่เอง
บัดนี้ ครับบัดนี้พ่อ เอ่อถึงเวลาก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายก็เลยอยากละ
โอ้หลังจากที่เฮ็ดมาอยู่สิบกว่าปีเนาะครับเนาะ
เกือบเกือบสิบปี
เกือบสิบปีอ๋อ
ครับ ก็เลยก็เลย อยากมาบวช
ครับ
ก็เลยคิดว่าเงินทองของเขารถล่ามาสร้างเป็นของนอกกายเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย
ครับ
ก็เลยอยากละกิเลส
โอ
ก็เลยมาบ้วช
ฮ้วยมาบวช
ครับ
โอ
ลามาบวชลาบริษัทมาบวชว่าไง
้ หนีความสุขสบายจากเงินเดือนอ่าใช้จ่ายได้สบายในกรุงเทพ
ครับ ครับ
มาบวช
ครับ
บวชอยู่บ้านแม่นบ่ครับ
บวชอยู่บ้านครับ
โอ
บวชอยู่วัดหลวงตาเลิศ
้ ครับ
บ้านดอนยานาง
บ้านดอนย่านาง
ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์คนแรกของผม
โอ้ครับ
ครับ พอที่นี่พ่อมาบวชได้ประมาณ
อืม
อ่า สิบเจ็ดมื้อ
ครับ
แล้วก็สิรีแลกซ์กันนะสิ อ่าผ่อนคลาย
ครับ
สึกออกมาผ่อนคลายเพื่อสิเตรียมตัวสิไปเฮ็ดงาน
อืม
กรุงเทพบ่ถ้าไปเพราะว่าลามาบวชเดือนหนึ่ง
ครับ ครับ
บัดนี้ พ่อฮอดครบ บ่แม่นเนาะเว้าอัน ข้ามขั้นตอนไปนิดนึง
ครับ
พอหลังจากบวชสึกแล้วก็เลยได้มีโอกาส ลงพื้นที่นำอ้ายซึ่งอ้ายเป็นสจ
โอ้อ้ายพี่ชายสจนี่
พี่ชายผมเนี่ยเป็นสจ
โอ้ครับ
ตอนนั้น ก็เลยมีโอกาสได้ลงพื้นที่
อื
ไปพบพ่อกับพี่น้องไทบ้านมีแต่ผู้ความ
ม
มีแต่ผู้ยากไร้มีแต่ผู้มีปัญหามีแต่ผู้เดือดร้อน
ครับ อื มอ๋อครับ
ก็เลยเกิดความสงสารไทบ้าน
ครับโอ
ว่าเอ๊ะ
้
ถ้าเกิดว่าเรามีอำนาจถ้าเกิดเรามีโอกาสนี่
ครับ
เฮ็ดจั่งใดเราจึงสิช่วยไทบ้านได้
อื
นะครับก็คิดอยู่ตลอดนะครับ
ม ครับ
ก็พยายามถามอ้ายอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าไทบ้านเขามีปัญหาจั่งซี้เราสิแก้ปัญหาจั่งใด
ครับ
แล้วไทบ้านเดือดร้อนไทบ้าน อ่ายากจนนี่เรามีแนวทางแบบใดที่
แนวทาง โอ้ครับ
สิมาจุนเจือไทบ้านได้
อื
นะครับก็เลยได้ติดสอยห้อยตามอ้าย
ม ครับ
ลงพื้นที่บ่ว่าสิเป็นการประชุมสภาก็ดีก็มีโอกาสได้ไปนั่ง
ครับ
การอภิปรายในสภา
โอ ไปนั่งในสภาพร้อมอ๋อ
ครับไปนั่งในสภาไปเบิ่งวิธีการอภิปรายในสภาของเขา
โอ
แล้วก็ข้อระเบียบข้อบังคับ
้ ครับ
ของสภานี่มันเฮ็ดจั่งใด
อื
มันว่ากันไปจั่งใด
มครับ
นะครับ
โอ้แสดงว่าการประชุมสภาจังหวัดนี่
ครับ
สามารถเข้าไปนั่งฟังได้แม่นบ่ครับ
คือผู้ติดตามเด้เป็นผู้ติดตามสจไปนั่งฟังได้ครับผม
โอ้ผู้ติดตาม โอ้ครับอื
ก็
ม
เฮาก็ไปนั่งอยู่ข้างหลังแม่นบ่เป็นผู้ติดตามบัดทีนี้
ครับ
เอ่อ พอใกล้ สิครบ ฮอดเดือนหนึ่งพอดี
ครับ
ก็เลยคิดในใจโอ้ยขี้คร้านไปเฮ็ดงานแล้วล่ะบัดนี้
ครับ อืม
ใจมันอยากมาซอยไทบ้านอยากมาเฮ็ดเพื่อบ้าน้เพื่อเมืองเพื่อพี่น้องประชาชน
โอ ครับ
ก็เลยว่าสิติสอยห้อยตามอ้ายนี่ล่ะไป
เรื่อง โอ
เพื่อ้มีโอกาสทางหน้าได้ไปซอยไทบ้าน
ครับ เรื่องการเรื่องงานอยู่กรุงเทพบ่สนใจแล้ว
เรื่องการเรื่องงานอยู่กรุงเทพก็เลย ตัดสินใจโทรหา ลูกพี่ใหญ่
ครับ
หัวหน้า
ครับ
ว่า พี่ครับผมสิขอลาออก
ครับ
ทางหัวหน้าก็ตกใจคือกันนะครับว่าอุ้ย
อืม
ทำไมบอกช้าจังเนี่ยจะครบเดือนแล้วทำไมเพิ่งมาบอก
<laughs> เออ
กว่าจะหาคนมาแทนได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องคัดกรองมันต้อง
<laughs> ครับ
เอ่อสัมภาษณ์ต้อง
โอ้ยแม่นได้เนาะ
ดูบุคลิกต้อง
ครับ
ดูหลายๆอย่างแล้วคุณเพิ่งมาบอกผมวันนี้
อืม เออ
แล้วจะครบเดือนพรุ่งนี้นี่คุณทำไมบอกช้าจังวะท่าน คุณกลับไปคิดใหม่ก่อนนะวะท่าน
<laughs> ครับ โอ
บาดนี้ก็เลยบ่สนใจในคำอ้อนวอนของลูกพี่ใหญ่
้ ครับ
เจ้านายเลย
โอ
เพราะว่าใจมันบ่ไปแล้ว
้ยัง บ่ไปแล้วว่าเถาะ
แต่ว่าตอนที่มามาจากกรุงเทพใหม่ๆเนี่ย คือสิละลายนี่เด้ เป็นเป็นคนสำอางพอสมควรเพราะว่าอยู่แต่ในห้องแอร์
อืม โอ้ครับผม
ร้อน ได้อาบน้ำมื้อละ
อืม
สามสี่ เทื่อพุ่น
โอ
จังโลด้
มาที่แรกๆหั่น
มาทีแรกนั่นใจสิขาด
ครับ อืม
สิปรับตัวได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งสิปรับตัวได้
ครับ
บัดนี้ย้อนมา ก็เลย ตัดสินใจ
ครับ
เขียนใบลาออกแล้วก็แฟกซ์ไปให้ทางบริษัทเลย
โอ
ครับ
้แบบนี้ก็ได้คือกันแม่นบ่ครับ
ได้คือกันครับ
โอ
เฮาลาออกนี่เฮาแฟกซ์ไปเลย
้ครับ บริษัทว่าจั่งใดบาดนี้ได้รับ
แล้วบริษัทก็โทรขึ้นมาหาผมแล้วเพราะว่าโทรศัพท์ส่วนตัวก็มีเบอร์มือถือเนาะ
ครับ
เอ้าทำไมตัดสินใจอย่างนั้นล่ะเขาบอก
อืม ครับ
เลยผม ขอโทษนะครับเพราะว่าผมตัดสินใจแล้วผมจะอยู่อยู่บ้าน
เออ
ผม เห็น ชีวิตที่แท้จริงแล้วว่าผมอยู่บ้านมีความสุขที่สุดก็เลยบอกเพิ่น
ครับ อื
แต่เพิ่นก็บ่ได้ตัดรอนว่า
ม
ไอ้หามึงไปเลยอย่างนั้นนี่บ่บ่ได้ว่า
เออครับ
แต่ลูกพี่ใหญ่ก็ยังบอกว่าเอาละถ้าเกิดว่าไปไม่ไม่ไหวไปไม่รอดก็กลับมานะ
โอ้ครับ
ก็ยังบอกอยู่ นั่นแหละครับ
โอ้เพิ่นก็ยื่น
ที่นี่ก็เลยได้มีโอกาสไปพ้อกับนิพนธ์
ครับ
เพราะนิพนธ์ตอนนั้นเรียนหนังสืออยู่สกลเด้เทคนิคส้กลนคร
โอ โอ้นิพนธ์นี่เรียนเทคนิคเนาะ
แม่นะครับ
ตอนนั้นหั่น
ก็เลยได้ไปพ้อนิพนธ์อยู่สกล
โอ
นะครับก็เลย้ฮู้จักกันมาตั้งแต่นิพนธ์เรียนหนังสือพุ่นล่ะ
โอ้
จนมาฮอดปัจจุบันก็ยังเคารพกันนิพนธ์ก็เป็นหมู่ของหลานชาย
โอ้ โอ้
ก็เลย
เนาะ
ถือกันเป็นลูกเป็นหลาน
ครับ
ก็เลยเอิ้นอามาตลอด
โอ
นั่นแหละครับ ก็คือความเป็นมา
้ ก็เลยเป็นที่มาของการอันนี้เนาะ
แม่นครับ แม่น นี่ล่ะ
<laughs> โอ้ ว่าเรื่องมันยาวนี่ยาวอีหลีเนาะท่านสจ <laughs> ยาวเติบเนาะ
เรื่องมันยาวยาวครับยาวยาวครับจักนาทีล่ะครับนั่น เฮ้อ เฮ้อ ยาวเติบอยู่เดะ บ่แม่นสิบนาทีแล้วบ่
แม่นครับ <laughs>
น่ะมันยาวยังว่าคันเล่าน่ะ นี่ยังยังเล่ากระชับเดะนี่
ครับ โอ้ แบบกระชับเดะเนี่ย
ถ้าเล่าแบบนี้ละเอียดกว่านี้พูดนี่ยาวกว่านี้แต่ว่าเอาเป็นว่าได้รู้จักนิพนธ์ก็คือ
ยาว <laughs> ครับ
มาจากเฮ็ดงานจากกรุงเทพมาบวช
อืม ครับ
พอลาบวชก็ติดตามอ้ายไปอยู่กรุงเทพเพราะอ้ายมีบ้านอยู่บ้านอยู่สกล
ครับ
ก็เลยไปพ้อนิพนธ์อยู่สกลพอดี
โอ
ก็เลยได้ฮัก้แพงแบ่งปัน
ครับผม
ดูแลกันมาแต่พุ่นล่ะ
โอ
ครับ
้
นี่ล่ะคือความเป็นมาเนาะ
เอา <laughs> ครับผม
สั้นๆครับ
เอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมครับ
ครับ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 สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ